เปิดตัว realme GT Neo โทรศัพท์มือถือ 5G ชิปเซ็ตแรง Dimensity 1200 มาพร้อมกับ RAM 12 GB หน้าจอลื่น 120 Hz กล้องหลัง 64 ล้านพิกเซล และการชาร์จที่เร็วถึง 50 วัตต์ ในราคาเพียง 8,600 บาทครับ realme Narzo 30 4G เผยสเปคแล้วอาจจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่ใหญ่ถึง 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับการชาร์จที่เร็วถึง 30 วัตต์ และกล้องหลัง 3 ตัวเลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล iQOO Z3 Pro เผยเบาะแส จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 780G ผสานกับหน้าจอที่ลื่นไหลถึง 144 Hz รุ่นเปิดตัวเร็วๆนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอทีครับ พูดข่าวที่ในคลิปนี้มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือ realme ถึง 2 รุ่นเลย และโทรศัพท์มือถือ gaming จากทาง iQOO เขา ก่อนที่เราไปรับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารในแวดวงไอทีที่เรานำมาอัปเดตกันแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันนะครับ มาที่ข่าวแรกครับ มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือ realme GT กันบ้าง หลังจากที่มีการเปิดตัว realme GT 5G โทรศัพท์มือถือที่มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 888 ในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา ล่าสุดก็มีรุ่นเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นน้องอย่าง realme GT Neo ออกมาเพิ่มเติมด้วย realme GT Neo จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 1200 5G รุ่นใหม่ล่าสุด ที่ผลิตบนเทคโนโลยีระดับ 6 นาโนเมตร โดยทำความเร็วอยู่ที่ 3.0 GHz รองรับ 5G แบบ Dual ทั้ง SA และ NSA รวมถึง Wi-Fi 6 มีระบบระบายความร้อนแบบ VC Liquid Cooling ที่สามารถลดอุณหภูมิของตัวเครื่องได้ถึง 15 องศาเซลเซียส จับคู่กับ RAM ขนาดอยู่ที่ 12 GB ROM หน่วยความจำมาตรฐาน UFS 3.1 ขนาด 256 GB อ่านเขียนข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว ตัวเครื่องมีน้ำหนักเบาครับเพียงแค่ 179 กรัมเท่านั้น มีหน้าจอแสดงผลที่ไร้ขอบ แต่เป็นการเจาะรูวางกล้องเซลฟี่กล้องหน้าไว้ที่ด้านบนซ้ายของหน้าจอ เทคโนโลยี refresh rate ของหน้าจออยู่ที่ 120 Hz ซึ่งหน้าจอเป็นแบบ Super AMOLED ครับ ให้สีสันที่สดขนาด 6.43 นิ้ว พร้อมกับค่า Touch Sampling Rate อยู่ที่ 360 Hz รวมถึงเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือฝังไว้ใต้หน้าจอด้วยครับ ด้านหลังของตัวเครื่องมีการดีไซน์สวยสะดุดตา ฝาหลังเป็นผิวสัมผัสแบบด้าน พูดง่ายๆคือลดรอยนิ้วมือเวลาเราแตะนั่นแหละ เป็นแบบโฮโลแกรมนะครับ มีการไล่เฉดสีที่ดูสวยงามดูพรีเมียมมากขึ้นจริงๆ พร้อมกับกล้องหลัง 3 ตัวเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล เป็นเซ็นเซอร์ของ Sony IMX 682 กล้องต่อมาเป็นกล้อง Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล และกล้องมาโคร 2 ล้านพิกเซล ที่สามารถถ่ายภาพได้ใกล้ถึง 4 เซนติเมตร กล้องหน้า 16 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์พร้อมกับเทคโนโลยีการชาร์จที่เร็วถึง 50 วัตต์ Fast Charging มาพร้อมกับระบบ Android 11 ครอบทับด้วย realme UI 2.0 realme GT Neo มีทั้งหมด 3 สีครับ ได้แก่สี Final Fantasy นะครับ แล้วก็ Greek Silver Hacker Black โดยแบ่งออกเป็น 3 รุ่นย่อยตาม RAM แล้วก็หน่วยความจำครับ รุ่นแรกเลยคือ RAM 6 GB หน่วยความจำ 128 ในรุ่นเริ่มต้นจะอยู่ที่ 1,799 หยวนหรือประมาณ 8,600 บาทครับ ในขณะที่รุ่นท็อปรุ่น RAM 12 GB หน่วยความจำ256 จะอยู่ที่ 2,299 หยวนหรือประมาณ 1,900 บาทครับ ถือเป็นโทรศัพท์มือถือ Realme ที่น่าสนใจ อันแรกคือชอบสเปคดีไซน์ฝาหลังมาก สวยจริงๆนะครับรุ่นนี้ มาต่อกันที่ข่าวที่ 2 ครับ เรายังคงอยู่กับโทรศัพท์มือถือแบรนด์ Realme อันนี้เป็นรุ่นของ Narzo 30 4G แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ Realme ได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนราคาประหยัดอย่าง realme Narzo 30 Series ทั้ง 2 รุ่น ได้แก่ realme Narzo 30 Pro 5G และ realme Narzo 30A และล่าสุดมีข้อมูลว่าเจ้าตัว realme Narzo 30 ซึ่งเป็นรุ่นมาตรฐานของตระกูลจะหลุดออกมาเพิ่มเติมอีก 1 รุ่นครับ โทรศัพท์มือถือรหัสโมเดล RMX 2156 ที่คาดการณ์ว่าจะเป็นเจ้าตัว realme Narzo 30 ได้ปรากฏบนฐานข้อมูลของหน่วยงานกสทช ในประเทศอินโดนีเซีย โดยจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์และการชาร์จที่เร็วถึง 30 วัตต์ Android 10 realme UI 1.0 ที่รองรับเครือข่าย 4G เครื่องของ realme Narzo 30 นั้นจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 198 กรัม และยังมีการเผยด้วยนะครับได้ว่าโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ได้ผ่านมาตรฐาน FCC ในประเทศสหรัฐอเมริกาเรียบร้อย โดยสามารถยืนยันได้ว่า realme Narzo 30 จะมาพร้อมกับกล้องหลัง 3 ตัว โดยได้หลัก 48 ล้านพิกเซล และเลนส์ต่อมาคือ macro และ Depth Sensor ครับสำหรับสเปคข้อมูลอย่างอื่นนั้นยังไม่มีข้อมูลออกมามากกว่านี้นะครับ ไว้ถ้าหากมีอะไรมากขึ้นเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ มาต่อที่ข่าวสุดท้ายครับ ไปที่โทรศัพท์มือถือ gaming ของทาง vivo เขาในซีรีส์ของ iQOO เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาได้เห็นมีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ iQOO C3 กันไปแล้วนะครับ โดยชูจุดเด่นในเรื่องของชิปเซ็ต Snapdragon 786G ล่าสุดมีเบาะแสของสมาร์ทโฟนระดับกลางรุ่นใหม่ มีการอัปเกรดมาตรฐานมากขึ้นอย่าง iQOO C3 Pro ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ จากแหล่งข่าวหรือสื่อสังคมออนไลน์ของจีนหรือ Weibo ได้มีการเปิดเผยถึงโทรศัพท์มือถือ iQOO C3 Pro จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 780 ที่ผลิตบนเทคโนโลยีระดับ 5 นาโนเมตร คู่กับหน้าจอแสดงผล LCD มีค่า refresh rate 144 Hz เป็นการอัปเกรด iQOO C3 ให้มีสเปคที่ดีมากยิ่งขึ้น จากหน้าจอเดิมคือ refresh rate 120 Hz และสเปคระดับ High-end มากยิ่งขึ้นด้วย อย่างไรก็ตาม iQOO C3 Pro อาจจะต้องเจอคู่แข่งอีกมากมายนะครับ เพราะโทรศัพท์ถือ gaming ในหลาย ๆ รุ่นมีการเปิดตัวอยู่หลายรุ่นเลยทีเดียวครับ และก็หลายแบรนด์ด้วยไม่ว่าจะเป็น OnePlus Nord 2 รวมถึง Xiaomi Mi 11 Lite 5G ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าฟีเจอร์จุดเด่นที่น่าสนใจของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้จะมีอะไรอีกบ้าง ไว้เรามาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดในแวดวงไอทีที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันได้นะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย